พี่น้องดูสิคะมืดตึ๊บเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาดูบรรยากาศกันนะคะ พี่น้องมืดตึ๊บเลย สวัสดีทุกท่านค่ะนะคะ นี่นะ เดี๋ยวฝนจะตกอีกแล้วนะคะ ตกหย่อยๆแล้วตกแล้วด้วยนะคะ ฝนตกแล้วด้วย โอ้โหวันนี้รถใหญ่เพียบเลยนะจ๊ะรถใหญ่เพียบเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาดูบรรยากาศหน้าฝนปนหน้าหนาวหรือ เรียกว่าใบไม้ร่วงนั่นเองนะจ๊ะพี่น้องดูสิคะ บรรยากาศมันซึมซึมเศร้าเศร้านะคะ เราเราต้องร้องเพลงนี้นะจ๊ะมองมืดมนมองมน ราศี ฟ้ารู้ใจพี่ที่เศร้าเพราะเธอ ฟ้ามนพี่มอง มองฟ้าละเมอ พี่คิดถึงเธอ เหมือนใจจะขาดในสายม้าเนี่ยตอนร้อนฟ้าเต็มใจ กับคนไร้ความจริง พ้นไปทุกสิ่งทิ้งให้กับความหลอกหลอน คนที่ไม่รัก แล้วเธอก็จร เธอไม่อาทรไม่เหลือเยื่อใย ฟ้าเมตตา บ้างได้ไหม จงเห็นใจข้า ที่สิ้นรักไป อืมเห็นไหมเนี่ยอันใหญ่เลยนะคะก็เรียกว่าโมอ๋อไม่ใช่โมรถเรียกว่าอ่า เรียกว่าที่ปั่นไฟฟ้านะจ๊ะใช้ อ่าแรง แรงลมนะคะของประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ เพราะว่าประเทศเนเธอร์แลนด์เขาไม่ได้ใช้พลังน้ำนะจ๊ะใช้พลังลมในการผลิตกระแสไฟฟ้านะจ๊ะ เรียกว่าใช้กังหันลมนั่นเองนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะ อ๋อ เมื่อวานนะคะบอกเมื่อวานนะน้องทองดีจ้าน้องทองดีสวัสดีนะคะพี่สุกายสวัสดีจ้าน้องทองดี นะคะ น้องทองดีสบายดีนะจ๊ะโอ้ยมาคนเดียวก็ใส่กุญแจให้แหละอืมอ้าวมาอีกแล้วน้องบ่าวเอนะจ๊ะ น้องบ่าวเอนะคะ กับน้องทองดีนะคะ ขอบใจขอบคุณนะคะ น้องนุ้ยนั่นเองนะคะ ขอบใจขอบคุณขอบพระคุณนะคะ ก็นะคะ อากาศมืดครึ้มเหมือนบ้านหนูเลยค่ะ นี่เห็นไหมมันมืดครึ้มอย่างนี้เลยฝนตกค่ะ อืม พี่บ่าวแอสวัสดีค่ะ จากน้องทองตีนะคะ นี่เห็นไหมใบไม้เหลืองแล้วนะคะ เหลืองแล้วนี่ค่ะ เหลืองเดี๋ยวก็ร่วงนะคะ พี่น้องนี่ฝนมันตกค่ะ ฝนตกนะ อ่า Love love จ้า พี่สุกาย love กันเช่นกันค่ะ นะคะ ก็น้องไม่ได้ทำวิดีโอเนาะทำแต่ช็อตสั้นก็พยายามไปดูให้นะจ๊ะ เพราะว่า อืม นี่แหละอย่างที่บอกเวลาเรามันมีไม่มากนะจ๊ะ แต่ก็พยายามไปดูให้เพื่อนๆที่เข้ามาหานะจ๊ะช็อตสั้นช็อตยาวอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ ช็อตสั้นคลิปสั้น เอ่ออะไรนะนะวิดีโอเนาะเมื่อวานก็ อ่าทำวิดีโอนวดนะจ๊ะนวดคุณสานะคะ นวดคุณสา คุณสาก็นอนสบายเลยนะคะ แล้วก็ <coughs> อ่า เดี๋ยวอ่านน้องหน่อยนะคะ น้องพร สวัสดีค่ะ น้องพรจ๋าสวัสดีนะคะ ขับรถไปร้านนะคะ ฝนตกค่ะนะคะ น้องนิดวิฟสวัสดีค่ะยังไม่ได้ไปหาน้องนิดวิฟเลย ไม่ได้ไปหาน้องนิดวิฟเลยนะจ๊ะ เพราะว่า ไม่รู้ขึ้นกันตอนไหนบ้างนะบางทีก็ทำงาน <laughs> เดี๋ยวไปดูวิดีโอให้นะ น้องนิดวิฟนะ น้องนิดนิดวิฟนะคะ หนูไม่ค่อยทำค่ะ ไม่อยาก อ่ารบกวนพี่ๆเขาต้องเสียเวลาไปดูค่ะ จ้านะคะ ถ้าทำก็จะไปดูให้นะคะ เพราะว่าบางทีน่ะ เราก็ดีใจนะที่เพื่อนๆมาหาน่ะ ดีใจมากเลย เพราะว่า มันเหมือนเวลาเราอ่ะ มันมีค่า เพื่อนๆก็เวลาก็มีค่าเนาะก็สละเวลาอันมีค่ามาหากันเนาะมาให้กำลังใจกันเนี่ย มันมีมันรู้สึกว่ามันมีความสุขเนาะและคิดดูนะคนที่เขา มีเพื่อนเยอะๆเงี้ยเขาไปดูเพื่อนเขากลับมาเงี้ยเขาก็มีความสุขเนาะอย่างเรามีมาไม่ไม่กี่ท่านเรายังมีความสุขขนาดนี้เลยเนาะแล้วอย่าง เอ่อใครได้ไปดูมั่งจ้าน้องเจนนี่เนาะเขาก็ ไลฟ์สดขายของเนาะอุ้ยได้ทีหนึ่งเป็นได้หลายล้านเลยเนาะนะเนาะ ทีหนึ่ง บางคนก็ให้สามล้านสี่ล้านอะไรอย่างงี้นะคะครั้งหนึ่งอะ รวมๆหลายๆเจ้าก็ได้เป็นหลาย หลายสิบล้านนะจ๊ะเออ อันนั้นเขาก็ยิ่งมีความสุขเนาะเพราะว่าเขาทำเราก็ได้เงินเยอะเนาะ พี่นิดวีฟสวัสดีค่ะนิดวีฟบ่าวแอมาดามพอกระเทินนะคะ อืม ใครเป็นมาดามพอกระเทินเนี่ยพี่ไก่ไม่เห็น คุณสุกายสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจค่ะเดินทางไปไหนเนาะไปไหนขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะเพราะว่า ขับรถไปที่ร้านนวดของเราค่ะนะคะ สามีเป็นคนขับไม่ใช่สุกายนะคะสามีเป็นคนขับนะจ๊ะขอบคุณน้องบ่าวแอ้ขอบคุณน้องนุ้ยขอบคุณน้อง เจพรคนสวยขอบคุณน้องนิดวีฟนะคะ หนูลงช็อต เพื่อเก็บไว้ฟังเพลงค่ะอ๋อเหรอคะเพลงน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยน้อง น้องหนุยนะจ๊ะพี่น้องอืมไปอัมสเตอร์ดัมกันเด้อ <laughs> ไม่ใช่อัมสเตอร์ดัมนะคะติด ร้านนวดจะติดกับอัมสเตอร์ดัมประมาณสิบ ห้านาทีนะจ๊ะ เพราะร้านเราอยู่เหมือนเป็นเสี้ยวหนึ่งของอัมสเตอร์ดัมแหละเนาะ นะคะกดไลค์สี่ค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ก็ เห็นไหมคะเนี่ยฝนตกมัน ตก ครึ้มไปหมดเลยจ้ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์จะมีฝน เรียกว่ามากนะคะมากกว่าอย่างอื่นนะจ๊ะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกนะจ๊ะประเทศเนเธอร์แลนด์จะอยู่ใต้ระดับน้ำทะเลนะจ๊ะจะไม่เอ่อ เขาเรียกอะไรนะจ๊ะไม่ ไม่ค่อยเอ่อ อ่าดูอันนี้ดีกว่าคุณยายโฉมจ้าสวัสดีค่ะคุณยายโฉมนะคะ ก็ใส่เสื้อกันฝนกันหนาวให้นะจ๊ะเดี๋ยวไม่สบายนะจ๊ะ นะคะ ก็ ดูแลสุขภาพกันนะจ๊ะแล้วก็ รักษาสุขภาพให้ดีนะคะทุกท่านจ๋าเพราะบางทีเนี่ย เรา คือเราไม่รู้เนาะ ว่าเราจะป่วยเมื่อไหร่วันไหนเนาะ แต่ถ้าเรา ดูแลสุขภาพดีๆเขาก็จะไม่ป่วยสำหรับสกายอ่ะจะดื่มน้ำเยอะๆมากๆนะคะ ดื่มน้ำไม่เพียงพอกับที่ร่างกายต้องเอ่อร่างกายต้องการ แล้วก็ กายก็จะ เอ่อ อ่า ดื่มน้ำมะนาวนะคะวันละลูกสองลูกสามลูกแล้วแต่นะคะวันไหนที่ทานข้าวเยอะๆก็จะดื่มมะนาวนะคะเพราะว่าข้าวเนี่ยมันเป็นน้ำตาลนะจ๊ะพี่น้องมันเป็นน้ำตาลพอมันอ่า เข้าไปในร่างกายแล้วมันจะเป็นน้ำตาลใช่ไหมเราก็ต้องดื่ม ดื่มน้ำไปนะคะแล้วก็ดื่มมะนาวไปด้วยบางทีก็ผสมไปใน น้ำดื่มนะคะมะนาวน่ะ นะคะแล้วก็บางทีก็ดื่มสดๆเลยนะจ๊ะมันก็จะทำให้ระบบขับถ่ายเราดีด้วยนะถ้าเราดื่มน้ำมะนาว แล้วก็ผลไม้ผักเนี่ยเราต้องทานทุกวันนะจ๊ะ แล้วกายจะอย่างนี้ค่ะจะเอาผักนะคะที่เราซื้อมาที่เขาหั่นเรียบร้อยแล้วถ้าเราไม่มีเวลาจะมาหั่นเองนะจ๊ะ เราก็ซื้อมาเป็นถุงพอซื้อมาเป็นถุงแล้วเราก็ อ่าเอามาแบ่งใส่ถุงเล็กๆๆๆอย่างเงี้ยพอว่าเออใส่มาม่าได้ห่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะเอ้ยพูดผิดอะมาม่าใส่อาหารญี่ปุ่นนะจ๊ะ <laughs> ใส่อาหารญี่ปุ่นนะคะได้แล้วเราก็เอ่อ นะคะแล้วเราก็ อ่า เดี๋ยวนะจ๊ะที่รักจ๋า เฮ้ยอะนะคะ แล้วเราก็เอ่อ เอาผักใส่ไปนะจ๊ะพี่น้องเอาผักใส่ไปนะคะ พอเอาผักใส่ไปนะคะนี้ เราก็ มีวิตามินที่มันเป็นอ่าน้ำมันออกจากผักใช่ไหมนั้นเราก็ได้วิตามินใช่ไหมพี่น้อง นะคะทีนี้ มันก็ ไม่ต้อง อีกอย่างหนึ่งเวลาเรามันน้อยก็ไม่ต้องเสียเวลาไปหั่นผักด้วยนะจ๊ะไปซื้อผักที่สิก็มีเห็ดบ้างปนมามีถั่วบ้างอะไรอย่างงี้นะจ๊ะแล้วก็มีผักต่างๆที่อ่าเราไม่ต้องไปซื้อผักอันนี้อันนู้นอันนั้นมารวมกันแล้วหั่นอย่างเงี้ยแล้วมันมันไม่มีเวลา <laughs> เวลามันน้อยนั่นเองนะจ๊ะคนดีที่ถูกลืมคุณย่าอะไรจ๊ะฮะ
แม่ขวามือลุงกินน้ำ
เอาเหรอคะขวามือ
เฮ้ยไม่ใช่
ตอนนี้ขวามือ
เรือหลัง
น้องพรไพศาลสวัสดีจ้าคุณย่าสวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยวนะคะจะอ๋อกลับไปไม่ได้ซะแล้วนะคะแม่ทำอะไรก็ทำไม่เป็นกับเขาซะด้วยนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณมากทุกท่านเลยที่มาให้กำลังใจนะจ๊ะที่สละเวลาอันมีค่ามาหาสุกายนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอันนี้นะคะเรากำลังขับรถไปที่ที่ทำงานนะคะฝนก็ตกค่ะฝนตกนะคะเพราะว่าเนเธอร์แลนด์มีแต่ฝนนะคะหน้านี้นะคะฝนไม่ค่อยได้เจอแสงดวงอาทิตย์สักเท่าไหร่นะจ๊ะฝนเป็นส่วนมากแล้วก็ก็จะอากาศเย็นๆนะคะอากาศเย็นๆบางทีก็สิบกว่าองศานะจ๊ะบางวันนะคะสิบกว่าองศาสิบสิบบ้างสิบเอ็ดสิบสองสิบถึงสิบห้านะจ๊ะ
ลุงอีกแล้วขวามือเห็นป่ะแม่
อ๋อไม่ค่อยมันไม่ค่อยชัด
มันจะไอ้นี่มันเยอะไง
เมฆหมอกมันเยอะ
อ่า
อีกแล้วค่ะพี่หนุ่มพรไพศาลทักที่มาดามพอกระเทินเป็นคนที่สองทำไมหนูมองไม่เห็นคะงงเออเราก็ไม่เห็นเหมือนกันเราก็ไม่เห็นมาดามพอกระเทินนะเมื่อกี้น้องก็ทักเราก็ไม่เห็นน้องมาดามพอกระเทิน มันก็ไม่ได้ขึ้นมาบนนี้นะจ๊ะ ก็จะมีน้องพรไพศาล มีคุณย่าพาดู มีบ่าวแอ้ มีน้องน้องพรคนสวยนะคะ แล้วก็จะมีน้องนุ้ยนะคะ ที่เห็นตอนนี้นะจ๊ะ คุณยายโฉมนะคะ ที่สุกายเห็นนะจ๊ะ น้องพรไพศาลนะคะ แล้วก็ อ่า นอกนั้นไม่เห็นนะคะ พี่น้องเดี๋ยว น้องนิดวีฟนะคะ สุกายเห็นนะคะ มาดามพอกระเทินอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นมีเลยนะคะ แต่ส่วนมากน้องมาดามพอกระเทินก็ไม่ค่อยเข้ามาบ้านนี้หรอกนะคะ เดี๋ยวสิบห้านาทีแล้วพี่สุกายขอตัวลงก่อนนะจ๊ะพี่น้องจะไม่ไลฟ์นานเนาะเพราะว่าเดี๋ยวไปไลฟ์สารพีนานๆนะจ๊ะ ก็ขออนุญาตถอดเสื้อออกนะจ๊ะเพราะว่าเนี่ย ที่ไปเม้มไม่ใครก็ไม่ได้นะจ๊ะ มองลิบเลียวแถวทิวพนา ไกลคำยำสนธยา หนุ่มเจ้านา เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า เราพากันเดินกลับบ้าน ท้ายสุดนั่นคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้น รักกันปานเกิน สองเราเดินเคียงคู่สุขสันต์โอ้ยแดดส่องหน้า มองไม่เห็นอะไร ผ่านหน้าน้องทุกวัน ฉันน่ารักกันหวานชื่นคนจริงใจน้องใหม่จ้าขอบใจมาก สกายจะลงแล้ว พี่ขออนุญาตถอดประแจนะคะ เพราะก่อนลง เพราะว่าบางทีไปเม้มให้เพื่อนๆไม่ได้ หมายถึงไปดูจอดสั้นเข้าไม่ได้อย่างงี้ บางทีนะคะ มีคนเขาทำให้เศร้า พี่คิดถึงน้องยาวนะคะ พี่น้องจ๋ากราบขอบคุณทุกท่านมากๆเลย ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ สุขภาพต้องแข็งแรงนะคะ จะได้มีเรี่ยวแรงทำงานทำการกันได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้ลงมือทำ จับมือทำ ลงมือทำงานทำอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ อ่า จับเป็น จับอะไรก็เป็นเงิน จับอะไรก็เป็นทองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็นะคะ โอ้ยดูสี สีทองนะคะ ต้น ต้นไม้นะคะ ใบไม้สีทองนะคะ นะคะ น้องบุญเกิดใจดี สวัสดีค่ะ น้องบุญเกิดนะคะ พี่สุกายก็จะลงแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะ ไอ้ตายละ ไปไปมามานะคะ ก็ยังลงไม่ได้อยู่ดี เพราะน้องเพิ่งมานะ จะให้เวลากันนะคะ เพราะว่าเอาคุณ เอากุญแจออกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่า อ่า บางทีมันไปดูช็อตสั้นให้ไม่ได้ มันแปลกใจอยู่นะ ไม่รู้ว่าเราไม่ ไม่รู้ว่าเราไปล็อกอะไรใครหรือเราโดนเขาบล็อกก็ไม่รู้ หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เขาคงไม่บล็อกหรอก เพราะพวกเราก็ไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะแยะมากมายเนาะ สุกายก็ไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะแยะมากมาย มาทำ YouTube กันก็ทำกันไปเพื่อหา เรียกอะไรนะ หาเพื่อนเนาะ หาความสนุกสนานอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ เพราะว่าบางท่านก็อาจจะมีรายได้อยู่นะคะ แต่เราไม่ ไม่มีเนาะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงขั้นมีรายได้เนาะ ก็ทำไปก่อนนะจ๊ะ เผื่อสักวันหนึ่งอาจจะมีรายได้ก็ได้นะจ๊ะ <laughs> ก็ถ่ายคลิป มีถ่ายคลิปปังๆขึ้นมาเนาะ มีรายได้ขึ้นมาอาจจะเป็นวันนั้นก็ได้เนาะ ที่จะมีรายได้นะจ๊ะ พูดไปพูดมานะคะ ก็ ยี่สิบกว่านาทีแล้วเนาะ ขออนุญาตลงดีกว่านะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ยาย ยายโจมครับนะ น้องบุญเกิดเนี่ย เดี๋ยวให้น้อง น้องห้านาทีก็ได้ เพราะใกล้จะถึงร้านแล้วนะ ฝนมันตกไง ออกไปก็ถ่ายไม่ได้อยู่ดี ฝนมันตกหยิมๆเนี่ย มันเหมือนไม่ตกแต่มันตกนะจ๊ะ มันตก มันตก เหมือนคล้ายๆหิมะแหละ แต่มันเป็นฝน เมื่อวานก็เหมือนกันตกที่บ้านน่ะ ตกทั้งวันล่ะ แต่หมดตกเหมือนหิมะน่ะ ตกฝอยๆ ฝอยๆ ฝอยๆ ถ้าติดลบเมื่อไหร่ก็เป็นหิมะนะจ๊ะ ตอนนี้มันยังไม่เป็นหิ ไม่เป็น ไม่ ไม่เป็นหิมะนะจ๊ะ มันเป็นฝอยๆ เป็นฝนน่ะ เนาะ ฝนเล็กๆ เล็กๆ ฝนเล็กๆ ฝนน้อยๆนะจ๊ะ พี่น้องจ๋านะคะ ขอบคุณมากๆเลยทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะจ๊ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ